ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> พี่น้อง โอ้ย ใหญ่แฮง เอ้ย พี่น้อง ดูสิคะ แบบสวยมากจริงๆ ค่ะ สามดอก เจ้าเบิ่งติล่ะ สุดยอด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังอยู่ในป่าเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า หน้าเห็ดก็สิอยู่แต่ในป่านี่ล่ะ ออกมาแต่ละเทื่อนี่ต้องเฮ็ดแบบเก็บให้จุใจสะใจเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปพ่อแม่พี่น้องจ้า กว่าสิได้เลิกงาน แนมนำอัน คิดนำแต่ดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้อง ตั้งโกดโจดอยู่ข้างหน้า เห็นบ่ บ่คิดนำจังใด พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป ลุยกันเลยจ้า นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ดอกแรก ป๊าด เฒ่าแล้ว นี่จักว่าเกิดแต่ยามใดจนว่าโลมเบิดแล้ว โอ้ย เบิ่งความยักษ์ใหญ่ของเพิ่นน่ะนะ จะแม่นเจ้ายักษ์ใหญ่ อุ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราไปเอาอีกดอกหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ เราเอาดอกนี้เนาะ ไว้ดอกนี้ก็เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่นะ แล้วเน่า ฝนตกใส่แล้วคักหลายพ่อแม่พี่น้อง ทำใจเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝนตกคักเนาะ เจ้าเบิ่งติล่ะ โอ้ย แต่เสียดายคักเนาะ อุ้ย โพดแล้ว ดอกนี้ก็บ่ได้คือกันจ้ะพี่น้องจ้า ดอกนี้ได้อยู่ งามๆ เลยดอกนี้ โอเคอยู่จ้ะ พุ้นอีก อุ้ย งามอีกดอกหนึ่ง แต่ขาก็หลวมๆ อยู่เด้อ ลุ้นกันเด้อ ไปเบิ่งดอกนั่นบัดนี้ จ้ะ โอ้ ดอกนี้โอเคอยู่ แน่นๆ เออ จังสี่นี่ไคแน่อยู่ นี่ ดอกนี้ล่ะคะ ดอกนี้หลวม โลมนะ โลมแล้วจ้ะ โอ้ ดอกนี้เลิศเลิศ โอ้ เลิศมาก แน่นแน่นจ้ะ แน่น แน่นมากค่ะ นี่งามเนาะ ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่า พาพ่อแม่พี่น้องตรวจเช็คเบิ่งทุกดอกที่เห็นนั่นล่ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งไปนำกัน บ่แม่นว่าสิเก็บอย่างเดียว <laughs> ถ่ายให้เบิ่งไปนำ ลักษณะเห็ดเพิ่นอยู่จังใดแน่ๆ นี่ ดอกนี้งาม สวย มาลุ้นดอกนี้ด้วยกันค่ะ โอ้ ดอกนี้ก็เลิศอยู่จ้ะ ว้าย แต่ว่าราขึ้น สีโลมๆ บ่เอาดีกว่าพี่น้อง เบิ่งรา ราขึ้นแล้วนี่เนาะ ขอโทษขออภัยจ้ะ ดอกนี้ก็โลมคือกัน นี่ลักษณะของเพิ่นนี่ โลมๆ เห็นบ่ ใส่บ่ได้จ้ะ ดอกนี้ล่ะคะ เป็นจั่งใดจ๊ะ โอ้ ดอกนี้งามจ้ะ แข็งปังเลย โอ้ย เธอคือสิมาสวยในมุมมืดแท้คะ นี่แหม ป๊าด สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ เห็นเด้อ ปูน แต่ว่าไปตัดขาเบิ่งกัน ว่าลาวสิงามสมคำล่ำลือบ่ ป๊าด ดอกแหม งาม งามมาก เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ดีนะพันได้ถอน เปิดกล้องมาลืม อันท่วงอยู่ปักปักปัก ลืมเปิดกล้อง กดเปิดแล้วล่ะ มันเป็นในอัน มันเป็นในอีหยังล่ะ มันเป็นในอัน กล้องมันชื้นพุ้นน่ะ ดอกนั้นเฒ่าแล้ว พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งเฒ่าแล้ว เห็นบ่ อ๋อ เอา บ่แม่น โอ้ย ผิด ผิด พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเด้อนั่นเด้อ เธอมาเล่นซ่อนแอบอยู่ตรงนี้จนเธอเน่าเลยนะ <laughs> เน่าแล้วจ้ะ ดูดอกนี้สิเจิ้นเทินอยู่พี่น้องจ้ะ โอ้ย งามขนาดเลย ลงกระตากาไปซะดีๆ คลิปนี้มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เห็ดข่อยรวยอยู่เนาะ ชราแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว ดอกบักใหญ่หนึ่ง เอ้ย พี่น้อง ดูสิคะ แบบสวยมากจริงๆ ค่ะ ตั้งเรียงกันเลยสามดอกแบบสวยจริงๆ สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ย ดูสิคะ เนี่ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอกเรียงกันเลยเนาะ งามมากจ้ะ งามงาม สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ สามดอกเรียงกันเลย หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ โอ้ย งามขนาดเลยเนาะ โอ้ย พุ้นนะ โอ้ย สวยๆ เลย สิใส่ได้ทั้งเบิดบ่เนาะนี่เนาะ เก็บกันเลยจ้ะ ได้บ่ได้ก็ขอให้ได้เก็บ เจ้าเบิ่งก่อนแหละนี่ เบิ่งติล่ะ สามดอกนี่ ป๊าด โอ้ย เบิ่ง สามดอกพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย ครอบครัวหนึ่งนี่ ใส่ได้ดอกเดียวเด้อ แต่ว่าขอบอกว่าความงามของเพิ่นน่ะแหม ป๊าด งามคักเนาะ เรียงใส่กันเลยเบิ่งติล่ะ โอ้ย งามมาก สวยงาม โอ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ ป๊าดติโธ่ เอาแต่ดอกนี่ สองดอกนี่บ่เอาจ้ะ นี่ เอาไว้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ได้ดอกเดียวนะคะ ได้ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ได้ โอ้ย ขาวจั๊วะเลย เบิ่งขาเรา ไป แนมไปเห็นแจ็คพอต อันลอตเตอรี่อันใบใหม่แล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตั้งเรียงกันซาบลาบอยู่ หมู่เจ้าไปเบิ่งนำกันเด้อ ไปบ่ได้ฮอดพุ้นซ้ำ เก็บหม่องนี้ก่อน นี่หนึ่งดอก ดอกมีแต่ดอกงามๆ โอ้ย พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ขาขาวจั๊วะเลย เห็นบ่คะ นี่ เห็ดแบบนี้นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดงาม สีงาม ดอกอวบงามคัก สุดยอดอีหลีจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็งัวงามคู่ อันพุ้น อยู่ทางพุ้น ไปพันได้ฮอดได้นี่ กำลังหาทางเข้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย นี่ก็งามใช่ย่อย หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ ป๊าด เห็ดมีแต่งามๆ แหม ไป ไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อ ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ดอกนั่นก็เน่าถิ่มซื่อๆ นั่น เห็นบ่นั่น ไป ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพุ้นนะ ค่อยๆ แนมนำกันเด้อ ตั้งกูโจดเกเจดอยู่ แนมมามันเห็นแหม ลายตากะทนเอาเด้อ หมู่เจ้า ข้อยสิพาไปเบิ่งของดี พุ้นนะ เห็นบ่ ป๊าด ตั้งสาบลาบอยู่นี่ เห็นบ่ อุ้ นี่แหมพี่น้อง ป๊าด นี่อีกสามดอก เจ้าเบิ่งติล่ะ สุดยอดบ่คะ นี่ สุดยอดไปเลย หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวดอกนี้ข้างงาม นี่ ดอกนี้ยิ่งสวย นี่ เบิ่งติล่ะ งามบ่ ส่งเข้าประกวดเนาะ หนึ่งดอก ไปดูสามดอกนั่นกัน สิใส่ได้บ่เนาะ ฟินบ่พี่น้องจ๋า ฟินฟินบ่ นี่เห็นบ่ เนี่ย สุดยอดเลยเนาะ ตั้งเรียงกันเลยจ้ะ ได้บ่เนาะเนาะ คือส่ง <laughs> โอ้ย ได้ อาจจะได้แต่ขา เดี๋ยวเอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปดูก่อน เบิ่งดอกนี่ ดอกนี่บ่ได้แล้วละพุ้นน่ะ โลมแล้วจ้ะ แต่ว่างามงาม ความงามมันเนาะพี่น้อง อุ้ย ตะงาดงามคัก สุดยอดเลย บ่ได้เก็บได้เบิ่งก็ยังดีเนาะ อีกดอกหนึ่งจ้า สวยๆ เลยค่ะ ย่างไปย่างมา นี่อีกดอกหนึ่ง งามหลายเนาะ เห็นหยังบ่น่ะ แพทว่าคิดว่าน่าสิใส่บ่ได้ดอก คือสิบ่มุดเข้าไปเอาดอกเนาะ เฒ่าแท้แน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์จ้ะ มาลุ้นสองสหายนี่กันว่าลาวสิได้บ่ โอ้ ลาวเป็นฝาแฝดตัวนี้ ลาวติดกัน ลาวอยู่คู่กันนะ ลาวงามแพ็คคู่เลยจ้ะ งามงามพี่น้อง สวยแพ็คคู่ก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่นะคะ นี่งามเนาะ ลงตะกร้าไปซะดีๆ จ้ะ ไปสวยในกะต่ามาดามเด้อ อีพ่ออีแม่ข่อยก็จะแม่นเจ้าใหญ่ เบิ่งพี่น้อง มือมาดามสองมือก็บ่หุ้มเด้อนี่พุ้นน่ะ เบิ่งขาแล้ว โอ้ย กกขาเจ้า ป๊าดพุ้นน่ะ โอ้ ดอกแหม จะแม่นใหญ่คักใหญ่แน่ อุ้ย พุ้นน่ะ ขาลาวน่ะ อุ้ย สุดยอดความใหญ่เนาะ สุดยอดอีหลี มาเบิ่งซอยกัน มาดามปล่อยให้เห็ดเฒ่า เบิ่งพี่น้อง เป้า อุ้ย เฒ่าคักเฒ่าแน่ เฒ่าแบบชนิดที่ว่าเอาบ่ได้เลยน่ะนะ เฒ่าแฮง เฒ่าแบบชนิดที่ว่าเอิ้นว่าเฒ่านะ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> มาดามผู้ปล่อยให้เห็ดบาน <laughs> เหมือนที่คุณบีฟินแลนด์เพิ่นว่ากัน บีคิสกีมาจ้ะ เพิ่นว่า แต่ว่าของเพิ่นน่ะ ผู้บ่ปล่อยให้เห็ดบาน แต่มาดามนี่ขอสโลแกนเด้อ คุณบี เอาสโลแกนตรงข้าม มาดามผู้ปล่อยให้เห็ดบาน <laughs> บานคักบานแน่พุ้นนะ อุ้ย เฒ่าถิ่มเบิด อุ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าสิได้เบิ่งแต่เห็ดเฒ่านี่ล่ะ เบิ่งดอกนี่ ดอกนี่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งกกขาลาวพุ้นน่ะ โอ้ย คันบ่ปล่อยให้ลาวเฒ่า หมู่เจ้าบ่มีสิทธิ์ได้เบิ่งเด้อ เห็ดแบบนี้ ต้องปล่อยให้เฒ่าเท่านั้น พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นน่ะ นอนเองเม่งอยู่พุ้น เห็นบ่ ปาติโท แล้วนี่ ปีที่แล้วมาเบิ่งหม่องนี้ที่มาดามได้ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง มาเบิ่งหม่องนี้เด้อ นี่ก็เฒ่าจ้ะ ปีที่แล้วนี่ได้สามดอก เนี่ย แต่นี่ออกดอกเดียว พุ้นน่ะ เฒ่าจน โอ้ย บ่แม่นออกดอกเดียวพี่ ออกจนว่าเฒ่าจนว่าเละแล้วจ้ะ เจ้าคือบ่รอข่อยแน่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ยเนาะ ฝนมันตกข่อยก็ออกป่าบ่ได้ ก็ข่อยสิบ่ได้มาเก็บเจ้านะ เจ้าก็เฒ่าถิ่มหนีจากข่อย ดอกนี่ล่ะคะ บ่ได้คือกันจ้ะ เน่าจนแบบ โอ้ย นี่เอาดอกน้อยๆนี่ก็ได้ ดอกนี่ก็บ่ได้เด้อนี่ ราขึ้นเลยนะ ได้สองดอกนี่ก็โอเคอยู่ สวยๆ ได้บ่น้อยเนาะ โอ้ย ไม่ได้จ้ะ เน่าถิ่มเบิดเลย ดอกน้อยๆแน่ๆก็เน่า เน่าบ่นี่ นี่ได้อยู่ โอ้ย เห็นนำมาดามบ่น้อยเนาะ ดอกนี่ มันอยู่เลิก โอ้ย หัวหักหัวค้อนเบิดเลย หัวสั่นหัวขาดเบิดเลย จ้ะ โอ้ ลูบๆออกเนี่ยมาดามเอ้ย ดอกนี่ได้บ่นอนนะ มันแข็ง แข็งดีได้อยู่จ้ะ จังสี่ไข่แน่ พอบ่ได้ฮ้องโอ้ยโอ้ยนะ มาดูฝาแฝดคู่นี้ อู้ย พี่น้องจ๋า โอ้ พุ้นนะ สวยแพ็คคู่เลยนะเนี่ย งามงามจ้ะ งาม สวยสวย โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งติละ อุ้ย ขาวจั๊วะเลย นี่มันต้องจังสี่ เห็ดงามนะเนาะ แม่นบ่นี่ บ่แม่น ไปค้ำเอาแต่หญ้าแต่หญ้า อุ้ย ในกะต่านี่มันมีแต่เห็ดงามๆเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย สุดยอดบ่นี่ หมู่เจ้าว่า พุ้น พุ้น ดอกบักใหญ่หนึ่งดอก พุ้นอีกดอกหนึ่งทางพุ้น ฮู้เลย เบิ่งออกเลยว่าลาวเน่าเด้อจ้ะเด้อ นู่นเนี่ย ราจนว่าขึ้นพุ้นนะ ไม่เอานะจ๊ะ ไม่เอาจ้า ว่าสิบ่มุดมาถ่าย ก็ขอมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เถาะ นี่ <laughs> ได้จับก็ยังดี เฒ่า เฒ่าจ้ะ นี่ เบิ่ง นี่ก็เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เฒ่าจ้ะ เห็นบ่ เฒ่าถิ่มเบิดแล้ว โอ้ย พญาเห็ดอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าด ค่อยตบเจ้าเนี่ย พุ้นนะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ขอถอนให้เบิ่งเนี่ยพุ้นนะ ป๊าด ความใหญ่ ดอกเดียว ดอกนี่บ่แม่นครึ่งกิโลพุ้นบ่พี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ ความใหญ่ของลาวพุ้นนะ เบิ่ง เบิ่ง เอาเบิ่ง เบิ่งกันให้ชัดๆ พุ้นนะ พุ้นนะ ความใหญ่พุ้นนะ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่ง สิเทียบให้เบิ่งกับหน้ามาดามพุ้นนะ ป๊าด พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย ป๊าด ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> พี่น้อง โอ้ย ใหญ่แฮง สุดยอดความใหญ่พุ้นนะ โอ้ย ครึ่งกิโลพอดีแพทย์ว่า เอ้า อยู่นี่ล่ะ ปีหน้าเกิดมาอีกเด้อ นี่อีกจ้ะ โอ้ย อันนี้คือโอเคจ้ะ นี่ แต่ว่าคือบ่ดอกใหญ่คือดอกนั่นแน่เนาะ มันซ่อนคักกันยังวะ เอ้ย โพดแล้ว ดอกนี่ โอ้ บ่ได้ บ่ได้จ้ะ ดอกนี้เน่าเฒ่าแพ็คคู่ พุ้นก็เน่า นี่ก็ โอ้ย เน่า เน่า เฒ่า ดอกนี่ใส่ได้อยู่จ้ะ ตั้งโกดโจดเกตเจตนี่ วางไดจ้ะ นี่ ดอกนี่ โอเคอยู่ ดอกนี่ล่ะ ดอกมันเฒ่า อ่อนอัวเล่เลย พี่น้องเอ้ย ชมกันคักๆ พุ้นอีกสองดอก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสองดอกนี่เราสิใส่ได้บ่ ก่อนที่สิพาไปตัดขาเนาะ โอ้ย นี่ติล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ไม่ได้ ไม่ได้ เฒ่าแล้ว ชราแล้ว พุ้นน่ะ เฮ้ย โพดโพเนาะ ดอกเห็ดตั้งโกดโจดเกเจ แต่ว่าใส่บ่ได้ นี่ก็เฒ่าแล้ว โอ้ย คือดอกนี่แน่นี่ ตุปุติปิอยู่ แต่ก็สีโลมๆ คัก โอ้ย บ่ได้ เหี่ยวคือกัน เหี่ยว พุ้นอีกดอกหนึ่ง เฒ่าแล้ว ไปตัดขากันเลยจ้ะ เป็นไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งผลงาน สวยบ่ มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย งามมากค่ะ งามจริงๆ ตัดขากันเลยจ้ะ ถ้าดอกบ่สวยเฮาก็บ่เอา งามงาม อันนี้งาม แต่อันนี้ขออนุญาตเอาแต่ขาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าดอกเพิ่นบ่งาม เอาแต่ขาจ้ะ พอเดี๋ยวไปตากมันสิบ่แห้ง มันสิเน่า อันดอกที่ว่าแก่ๆ นั่นเนาะ ดอกที่ว่าอันรังผึ้งแล้วเฒ่าแล้วนะ จังซี้มันค่อยงาม สุดยอดไปเลย อันนี้เห็ดหัก ดอกงามๆ นี่ วางลงกะต่าหักเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาซังคือหยังนี่มาดาม <laughs> เป็นได ม่วนบ่คะ ตัดขาฟินบ่ จัดให้จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่สะดวก เก็บไปตัดไป มันต้องมุดนำพี่น้องจ๋า มันต้องมุดป่านำ ก็เลยบ่สะดวกเด้อจ้ะเด้อ อีกอย่างหนึ่งย้านฝนตกนำ แต่ก็บ่ตกได้ล่ะ แต่ว่าขับรถมานั่นเสี่ยงมาซื่อๆ ฝนตกว่าซั่น ว่าโอ้ย สิหยุดให้บ่น้อนี่เนาะ สิได้เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่น้อ ได้เก็บอีหลีจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งบุญอยู่เนาะ งามขนาดเลย มันๆ ม่วนๆ ฟินๆ เห็ดเต็มป่า เน่าถิ่มเบิดเนาะ ถ้าเน่า คันบ่เน่านี่บ่ โอ้ย หมู่เจ้า มาดามเอาออกจากป่าบ่ไหวแท้ โอ้ย ตัดหลายแหน่เด้อพุ่นน่ะ มันเป็น เขาเอิ้นอิหยัง เสี้ยนดินบ่พี่น้อง มาดามผู้ปล่อยให้เห็ดบาน ปล่อยเห็ดบานเบิด นี่เอาแต่มันเน่า ไอ้มันบ่ได้เน่าดอก ดอกมันเหลือง รังผึ้งเพิ่นเหลือง แต่ขาเพิ่นยังสวยอยู่ เอาขาเพิ่นเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ออกจากกันซะ แม่กับลูกแยกกันชั่วคราว ทำเวลาเนี่ยได้มื้อนี้ งามขนาดเลย เอานี่มันงาม มันอ่อนนะ ไปปัดปัดดอกตาก ผ่าสองเคิ่งตากเลย มึง เนี่ยเห็ดงามนี่ จังซี่นี่เห็ดงาม สวย โอ้ย เบิ่ง โอ้ย เบิ่งติล่ะ งามเนาะพี่น้องจ้า สี่ดอก ห้าดอก แต่ว่าลุ้นกัน โอ้ ได้ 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 ได้จะได้ อย่าเสียดายเด้อ ตัดขาออกหลายก็ได้ลางเทื่อ มันก็สิมืดสิค่ำพี่น้องเอ้ย ได้ โอ้ เริ่มเหลืองแล้ว เห็นบ่ เอารังผึ้งออกเนาะ รังผึ้งออก เอาออกไปออกมา เกือบเบิด ขอผ่าออกเบิ่งคักๆ เด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่งามก็บ่เอาไป เห็นบ่ หนอนขึ้นเต็ม มันไชเข้าไปฮอดข้างในเห็นไหม เห็ดงามบ่งามเบิ่งจากขาก็ฮู้แล้วเนาะ ถ้าขางามก็คืองาม จังซี่นี่ เขาค่อยเอิ้นว่าเห็ดงาม ดอก นี่เห็ดงามเห็นบ่ นี่ ต้องงามๆ จังซี่ ตาก โอ้ย พี่น้อง ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละเด้อ เบิ่งติล่ะ เห็ดข้าพเจ้าสวยบ่จ๊ะ งามขนาดเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อ พ่อพี่น้องจ้ะ ไปละจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ